ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แลมเบิร์ตฝันไนกี้ช่วยดันดิวน้องเป้ยืนหอกหง ริคกี้ แลมเบิร์ตอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลวาดฝันว่าไนกี้สปอนเซอร์รายใหม่อาจทำเซอร์ไพรส์โดยการช่วยเหลือเงินทุนเพื่อเซ็นสัญญาคิลิยัน เอ็มบัปเป้ดาวยิงซุปตาของปารีสแซงต์แชร์กแมง หงแดงตกเป็นข่าวว่าอยากได้น้องเป้มาล่าตาข่าย อย่างไรก็ดีเจอร์เกน คล็อปป์เคยออกมาระบุว่าค่าตัวของนักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนั้นไกลเกินกว่าที่พวกเขาสามารถจ่ายไหว แลมเบิร์ตกล่าวว่าผมอยากเห็นลิเวอร์พูลหากองหน้ามาเพิ่มอีกอย่างน้อยสักคนเพื่อช่วยเหลือในการทำประตูช่วยสามประสานแดนหน้าและทำให้มันมีการแข่งขันเพิ่มขึ้นอีกหน่อย เมื่อโดนถามเกี่ยวกับศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสนั้นอดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษตอบว่าคุณย่อมมีความฝันเสมอไม่ใช่หรือ ผมเคยคิดว่าการที่ไนกี้เข้ามาเทคโอเวอร์ทุกครั้งที่คุณเข้าไปเทคโอเวอร์ทีมพวกเขาก็พยายามเซ็นสัญญาครั้งใหญ่ ผมหวังว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้หรือคนอื่นนะแต่ผมคิดว่าเขาคงเกินเอื้อมนี่พูดจริงๆเลยนะ คาร์ล-ไฮน์ซ รุมเมนิกเก้ ซี อี โอ บาเยิร์นมิวนิกยืนกรานว่าจะไม่มีการลดค่าตัวของธิอาโก้ อัลคันทาร่าอย่างแน่นอนหลังจากที่ทีมเพิ่งคว้าแชมป์ยุโรปมาหมาดๆมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปีต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อความท้าทายใหม่โดยรายงานระบุว่าเขาอยากไปเล่นให้ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เกน คล็อปป์ คาดว่าเสือใต้ต้องการค่าตัวของเขาที่ราว สามสิบ ล้านยูโรขึ้นไปกับสัญญาที่เหลืออีกแค่ฤดูกาลเดียว ติอาโก้เป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของบาเยิร์นก่อนที่พวกเขาจะทะลุคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสดๆร้อนๆเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สื่อเยอรมนีคาดว่าหลังจากนี้ข่าวเกี่ยวกับอนาคตของเขาจะมีความชัดเจนมากขึ้น รุมเมนิเก้พูดถึงเรื่องนี้ผ่านบิลว่า สโมสรที่เขาเลือกไปต้องติดต่อเรามาเลยตอนนี้เพราะเขายังเหลือสัญญาอีกหนึ่งปี ที่บาเยิร์นเราจะไม่มีการลดราคาซัมเมอร์เซล โดยเฉพาะหลังจากที่เพิ่งจบทัวร์นาเมนต์แชมเปี้ยนลีกนักเตะไม่ควรราคาถูกลงหลังจากที่เป็นแชมป์ยุโรปเขากล่าว สามดาวรุ่งลิเวอร์พูลควรส่งทีมอื่นยืมเพื่อเก็บเลเวล เปิดชื่อสามนักเตะดาวรุ่งลิเวอร์พูลที่ควรย้ายไปเล่นให้ทีมอื่นแบบยืมตัวในซีซั่นหน้าเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อนถึงค่อยกลับมาเป็นตัวจริงในอนาคต เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังนำทัพหงแดงเข้าแคมป์เก็บตัวและอุ่นเครื่องอยู่ที่ประเทศออสเตรียก่อนจะกลับมาฟาดแข้งกับอาร์เซนอลในศึกคอมมิวนิตี้ชิลด์ที่สนามเวมบลีย์วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ ในฤดูกาลใหม่คาดว่านักเตะดาวรุ่งอย่างเคอร์ติส โจนและฮาวิเอลเลียต น่าจะได้โอกาสลงสนามมากขึ้น แต่หลายรายที่คงยากจะสอดแทรกขึ้นมาทำให้ควรส่งไปให้ทีมอื่นยืมตัวเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อนอย่างสามคนนี้ หนึ่ง พอล กลัตเซล กลัตเซลวัย สิบเก้า ปีเป็นกองหน้าที่มีศักยภาพแต่โชคร้ายบาดเจ็บของเขาเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า ทำให้ช่วงที่ผ่านมาต้องอยู่กับลิเวอร์พูลเพื่อรักษาตัว แต่ในซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด จำเป็นจะต้องได้ลงเล่นให้มากขึ้น ในซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด กลัตเซลถูกดันขึ้นชุดรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ที่สตีเวนเจอร์ราร์ดคุมทัพ แต่อาการบาดเจ็บทำให้เขาไม่ได้ลงเล่นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ ก่อนที่ซีซั่นถัดมาจะทำได้ถึง ยี่สิบแปด ประตูในทีมชุด ยู สิบแปด กลัตเซลเป็นกองหน้าที่ไม่ได้มีรูปร่างใหญ่โต แต่มีความฉลาดในการเคลื่อนที่เพื่อเปิดพื้นที่ว่าง และสามารถทำประตูได้ในทุกๆจังหวะ แถมนอกจากเป็นกองหน้าได้แล้ว ยังไปยืนกองกลางได้ด้วย สอง ยาสเซอร์ ลาลูซี่ แบ็กซ้ายชาวแอลจีเรียวัย สิบเก้า ปีย้ายจากเลออาฟมาอยู่กับทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และได้รับการจับตามองว่าน่าจะเป็นกองหลังที่มีอนาคต อย่างไรก็ตามลาลูซี่ยังไม่เคยได้โอกาสลงสนามในพรีเมียร์ลีกเลย นอกจากนั้นการย้ายเข้ามาของคอสตาซิมิคาส แบ็กซ้ายกรีซ คงทำให้โอกาสลงเล่นของเขาน้อยลงไปอีก หงแดงควรจะส่งลาลูซี่ไปเล่นกับทีมในแชมเปี้ยนชิพสักหนึ่งฤดูกาลเพื่อให้เจ้าตัวได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อน สาม ควิวิน เคลเลเฮอร์ ผู้รักษาประตูชาวไอริชวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ได้โอกาสลงเฝ้าเสาไปบ้างแล้วในฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับ เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และทำผลงานได้น่าประทับใจทีเดียว อย่างไรก็ตามโอกาสลงเล่นในลีกของเคลเลเฮอร์แทบไม่มีเลย เพราะลิเวอร์พูลมีอลิสันเบเกอร์นายทวารทีมชาติบราซิลเป็นมือหนึ่ง ขณะที่อาเรียนเป็นมือสอง ดังนั้นหงแดงน่าจะส่งเคลเลเฮอร์ไปให้ทีมอื่นยืมใช้งานในซีซั่นใหม่ เพื่อเรียนรู้การลงเฝ้าเสาในทุกๆสัปดาห์ เดอะซันแท็บลอยด์ดังแห่งเกาะอังกฤษ เปิดเผยว่าไรอันเคนท์ปีกของกลาสโกว์เรนเจอร์ตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ช่วยงานสตีเวนเจอร์ราร์ดต่อไป แม้ลีดยูไนเต็ดอยากได้ตัวไปร่วมทีม มาเซโล บิเอลซาต้องการเสริมแกร่งในแนวรุกของทีม เพื่อสู้ศึกในพรีเมียร์ลีกและเตรียมพร้อมยื่นข้อเสนอใหม่ สิบสี่ ล้านปอนด์ซื้อปีกวัย ยี่สิบสาม ปีมาร่วมทัพ อย่างไรก็ดีเรนเจอร์รวมถึงเจอร์ราร์ดแสดงความชัดเจนว่าพวกเขาไม่อยากปล่อยเคนที่ซื้อมาจากลิเวอร์พูลได้ค่าตัว หกจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ก่อนออกไปไหน แม้มีรายงานว่าเคนอยากกลับไปพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีก แต่รายงานล่าสุดระบุว่าเจอร์ราร์ดรับทราบแล้วว่าตอนนี้ยังไม่มีความคิดย้ายทีม เจอร์ราร์ดเคยพูดเอาไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนว่า ข้อความคืออย่ามายุ่ง ไรอันเคนคือนักเตะที่เราอยากเก็บเอาไว้ ข้อเสนอแรกของพวกเขาห่างไกลมากนะ มันคือความจริงและเป็นข้อเท็จจริง เขาคือนักเตะที่ไม่ได้มีไว้ขายหรอกนะ ความหวังใหม่แนวรับลิเวอร์พูล ขอขอบคุณบทความจากฮัสลอนโซ บิลลี่ คูเมติโอคือผู้เล่นจากทีมอะคาเดมี่รายเดียวที่เจอร์เกน คล็อปป์ดันขึ้นมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในช่วงปรีซีซั่น สองพันยี่สิบ ย้อนไปช่วงต้นเดือนสิงหาคม คูเมติโอเพิ่งเซ็นสัญญานักเตะอาชีพฉบับแรกกับลิเวอร์พูลและเกมอุ่นเครื่องกับสตุตการ์ดเราได้เห็นฟอร์มของดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีในฐานะทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ถึงแม้จะเป็นเวลาสั้นๆแค่ ยี่สิบ นาที แต่เขาก็สร้างความประทับใจให้หลายคน โดยบทบาทการเล่นอันคล้ายคลึงกับเฟอร์กิล ฟานไดค์ บิลลี่ คูเมติโอเกิดที่เมืองลียงประเทศฝรั่งเศส เคยอยู่ในสารบบของเยาวชนโอลิมปิกลียง ก่อนจะย้ายเข้าสังกัดออเลอองในเวลาต่อมา ระหว่างฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า คูเมติโอวัย สิบหก ปีย้ายเข้าสู่รั้วเคิร์กบี้อะคาเดมี่ของลิเวอร์พูล ซึ่งแน่นอนว่าด้วยอายุแค่นี้อาจจะเป็นเรื่องยากเกินกำลังที่จะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ แต่สำหรับคูเมติโอมันไม่ใช่ ที่นี่เขามีเพื่อนรุ่นพี่ชาติเดียวกันอย่างยาสเซอร์ ลารูซี่และอาเบล โรดิเกสคอยช่วยเหลือ ส่วนเรื่องภาษาแทบไม่เป็นอุปสรรคเลย เพราะเด็กคนนี้เรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ดีมากๆ ก่อนผมย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูล ผมเคยเล่นให้กับออเลออง ผมเคยอยู่ที่นั่นราวๆหกเดือน และต้องเดินทางกว่า ห้า ชั่วโมง ดังนั้นการที่ผมเคยอยู่ห่างจากครอบครัวมาแล้วทำให้ผมค่อนข้างพร้อมสำหรับการย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล ผมอาศัยอยู่กับครอบครัวอื่น ซึ่งพวกเขาก็ดีเอามากๆ ราวกับเป็นครอบครัวเดียวกันเลย ผมรู้สึกดีจริงๆ โดยที่ผมก็ยังติดต่อกับครอบครัวตัวเองอยู่ทุกๆวัน คูเมเตโอ speak English ชัดแจ๋ว คูเมเตโอเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟถนัดซ้ายครองบอลกับตัวได้ดี และมีความเป็นผู้นำสูงยามที่อยู่ในห้องแต่งตัว จนแบร์รี่ลิวตัสกุนซือลิเวอร์พูลชุดรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ขนานนามเด็กคนนี้ว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กที่โดดเด่นมากๆ อันที่จริงคูเมติโอไม่ได้เริ่มต้นด้วยการเป็นกองหลังมาตั้งแต่แรก เขาเคยเล่นเป็นปีกซ้ายมาก่อน แต่ด้วยรูปร่างที่สูงกว่าเด็กทั่วไป โค้ชจึงจับมาเล่นเป็นปราการหลังตัวกลาง ตอนที่ผมเล่นกับลียงนะผมเคยเล่นปีกซ้ายมาก่อน แล้วจากนั้นก็มาเล่นแบ็กซ้าย ผมคิดว่าน่าจะตอนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี และตอนจบซีซั่นโค้ชก็จับผมมาเล่นเซนเตอร์แบ็ก ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเพราะเรื่องส่วนสูงของผม ตอนนี้ผมมีความสุขดีนะครับ เพราะผมคิดว่านี่คือตำแหน่งของผมแล้ว และมันก็ดีสำหรับผมด้วย ผมพยายามที่จะเป็นตัวของตัวเอง แต่ตอนนี้เฟอร์กิล ฟานไดค์เป็นแรงบันดาลใจสำหรับผมมากๆ ส่วนใหญ่ที่ผมได้ลงเล่น ผมก็มักจะดูเกมที่เฟอร์กิลลงเล่น ซึ่งบางครั้งผมก็พยายามที่จะเลียนแบบเขา ในเกมแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนมหัศจรรย์นัดถล่มบาร์เซโลนา สี่ต่อศูนย์ คูเมติโอก็คือหนึ่งในเด็กเก็บบอลที่ได้สัมผัสความยิ่งใหญ่ของยูโรเปียนไนท์ที่แอนฟิลด์ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามหัศจรรย์และน่าเหลือเชื่อมากครับ ผมได้เห็นผู้เล่นตัวเป้งๆต่อหน้าผม เป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมมาก นั่นคือสิ่งที่ขับเคลื่อนผมได้เยอะ ตอนที่ผมนั่งอยู่ใกล้ๆพื้นสนาม และเห็นผู้เล่นชื่อดังหลายคน พวกเขาเป็นแรงบันดาลใจผมมากๆ ผมจึงกระตุ้นตัวเองให้ทำงานหนัก เพื่อที่จะพาตัวเองไปถึงระดับนั้นให้ได้ ฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ คูเมติโอเป็นกำลังหลักในทีมชุด ยู สิบแปด อีกทั้งยังมีส่วนร่วมกับทีม ยู สิบเก้า ที่ลงทำการแข่งขันศึกยูฟ่ายูธลีก พอถึงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า คูเมติโอมีชื่อติดทีมชุดใหญ่ในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลศึกคาราบาวคัพรอบสี่ อย่างไรก็ตามให้หลังแค่เดือนเดียว คูเมติโอได้รับบาดเจ็บบริเวณขาหนีบและต้องพักรักษาตัวนาน สาม เดือน หลังฟิตสมบูรณ์เต็มที่ความมุ่งมั่นของคูเมติโอยังเปี่ยมล้นเหมือนเดิม เขาตั้งใจจะทำงานหนักเพื่อโอกาสจะได้ซ้อมกับรุ่นพี่ทีมชุดใหญ่ ผมไม่ได้ลงเล่นเป็นเวลา สาม เดือน ผมได้รับบาดเจ็บตรงขาหนีบด้านซ้าย และต้องฟื้นฟูกับนักกายภาพบำบัดและโค้ชฟิตเนส ผมพร้อมที่จะลงเล่นอีกครั้ง และผมมีความสุขกับเรื่องนี้ ผมสามารถลงเล่นได้ และจะทำงานเต็มที่เพื่อที่จะได้ร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่อีกครั้ง ต้นเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ คูเมติโอจรดปากกาเซ็นสัญญานักเตะอาชีพกับลิเวอร์พูล ซึ่งเหมือนเป็นใบรับรองว่าสโมสรเห็นแววว่ามีอนาคตสดใสรออยู่ และไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้น เขาก็ถูกเจอร์เกน คล็อปป์เรียกตัวขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในการเก็บตัวปรีซีซั่นเพื่อเตรียมความพร้อมสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ท่ามกลางบรรยากาศหุบเขาแสนสวยที่ประเทศออสเตรีย หนุ่มน้อยบิลลี่เขาดูไม่เหมือนเด็กเลยนะ ตามความเห็นผม ใบหน้าเขาเหมือนเด็ก แต่ที่เหลือนี่แบบว้าว คล็อปพูดถึงคูเมติโอ ผมบอกเขาไปว่า ถ้าฉันจำไม่ผิดครั้งสุดท้ายที่เห็นเอ็ง เอ็งสูงน้อยกว่านี้ ยี่สิบ เซนติเมตรนี่นา นั่นทำให้สิ่งที่เขาทำได้ มันเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ เขามีพรสวรรค์สูงสุดๆ บิลลี่โชคร้ายที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานมาพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้เขากำลังค่อยๆกลับมา สถานการณ์ที่ดีที่สุดอาจจะเป็นการที่เขาได้เล่นกับทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก่อน แล้วจากนั้นก็ได้มาซ้อมกับทีมชุดใหญ่บ้างเหมือนอย่างในตอนนี้ แต่การที่เขาได้เข้าแคมป์ร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขา เป็นเรื่องดีสำหรับเราที่ได้เห็นฝีเท้าของเขาด้วยตาตัวเอง เกมที่เอาชนะสตุตการ์ด สามต่อศูนย์ คูเมติโอได้รับโอกาสลงสนามประมาณ ยี่สิบ นาทีในช่วงครึ่งหลัง โดยลงเล่นบทบาทเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้ายเหมือนกับฟานไดค์ ภาพรวมที่ปรากฏออกมา คูเมติโอโดดเด่นมากในเรื่องการเล่นลูกกลางอากาศ แถมยังอ่านเกมได้ดี บล็อกได้เก่ง เข้าสกัดได้เยี่ยม และตัดเกมได้ในยามที่จำเป็นต้องทำ แต่สิ่งที่โดดเด่นเป็นพิเศษจนสะดุดตาก็คือ การที่เขาเล่นกับบอลด้วยเท้าไหลลื่น และผ่านบอลข้ามฟากสวยๆสองครั้ง ตอนที่ได้ครองบอลริมกรอบเขตโทษ โดยทำได้จากเท้าซ้ายและเท้าขวาข้างละหนึ่งครั้ง เมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง ความมั่นใจในการเล่นก็สูงขึ้น มีจังหวะที่คูเมติโอกล้าพาบอลบุกขึ้นหน้า ก่อนจะผ่านบอลทะลุสามผู้เล่นม้าขาวแบบสวยๆ จนทำให้คอสตาซิมิคาสได้เล่นโล่งๆตรงฝั่งซ้าย คล็อปเองก็ดูเหมือนว่าจะชอบเด็กคนนี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็น สัปดาห์ก่อนเขาก็ให้ความเห็นแบบเดียวกับที่สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ผมเรียกตัวเขามาคุยในการซ้อมของช่วงเช้าวันอาทิตย์ เพราะเราต้องทำให้มั่นใจว่าเราจะไม่ทำให้เขาต้องเจอภาระมากเกินไป มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการซ้อมช่วงสุดท้ายที่เน้นใช้พละกำลัง แต่ผมเรียกเขามาแล้วอธิบายว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ผมคิดว่าเรื่องอย่างนี้จะช่วยเขาได้มาก และผมก็มั่นใจว่าเขาจะพัฒนาขึ้นเยอะ นายใหญ่หงแดงปิดท้าย แม้ยังเป็นแค่ช่วงแรกๆของปรีซีซั่นแต่คูเมติโอดูมีพัฒนาการขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะทั้งในเรื่องฟอร์มการเล่นหรือด้านร่างกาย ตอนนี้ถึงเวลาที่เรารอดูว่าคูเมติโอจะไปได้ไกลแค่ไหนซึ่งก็หวังว่าจะเป็นดังที่หลายคนเอาใจช่วย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ